สวัสดีครับ พบกับบ่าวอีสานอาหารแซ่บ วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนู ปลานึ่งซีอิ๊ว อันนี้ผมได้ปลาทะเลมาตัวหนึ่งแล้วผมจะนึ่งก่อนอื่นเราต้องตั้งน้ำให้มันเดือดก่อน ตั้งน้ำให้มันเดือดแล้วก็เอาปลาไปนึ่งเดี๋ยวเรามารู้จักเครื่องปรุงต่อไป เครื่องปรุงก็มีอันนี้วัตถุดิบนะครับ ต้นหอม พริกแดงอันนี้ต้นหอมยักษ์ผมใช้ต้นหอมยักษ์จริงๆแล้วใช้ต้นหอมนี่ก็ได้แต่มันหั่นยากผมใช้ต้นนี้เพราะมันหั่นง่ายขึ้นช่าย ผักชีไทย ขิง แตงญี่ปุ่นอันนี้จะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นเครื่องกัน อันนี้ ต้นหอมนี่ต้องหั่นฝอย เพื่อที่ว่าเวลาเราไปโรยตัวปลาแล้วมันจะได้สวย น้ำเดือดแล้วแล้วก็เอาปลาใส่เลย ปลานี่เราจะนึ่งประมาณ15 นาที ขิงหั่นฝอยนะครับ วิธีการหั่นฝอยก็จะเราก็จะผ่าเป็นแว่นก่อน ฝานบางก่อน อันนี้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายแล้วต้อง แบบนี้ อันนี้จะต้องหั่นฝอยหน่อย เวลาไปโรยหน้ามันจะได้สวย อันนี้แตงนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ จากนั้น เราก็แบ่งไว้ ผักส่วนนี้แบ่งไว้นิดนึงไว้โรยหน้าให้มันสวยๆ ก็จะเอาสีสัน ส่วนที่เหลือนี่เราจะเอาไปผัดให้มันสะดุ้งไฟ เพื่อให้ได้ความหอม กระทะร้อนได้ที่แล้วแล้วก็เอาผักใส่ลงไปเลย เราจะผัดประมาณ 2-3 นาที เราไม่ต้องผัดนานนะครับ เอาแค่ประมาณ3 นาที หลังจากที่เราผัดเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เอามาโรยที่ตัวปลา วิธีต่อไปก็เป็นการ ทำน้ำซอสราด ปลา น้ำมันหอย2ช้อนแล้วก็ เหล้าจีน อันนี้ใส่ แล้วแต่เราจะชอบนะเหล้าจีนใส่เยอะก็ได้ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะครับตอนนี้ช่วงนี้ต้องเปิดไฟเบาๆซีอิ๊วดำหวานประมาณ2ช้อน ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา พริกไทยป่น อันนี้ผมใช้เป็นพริกไทยขวด เพราะมันง่ายดี น้ำตาลทราย เดี๋ยวผมจะเติมน้ำนิดหนึ่ง ระหว่างนั้นเราก็นวดไปด้วยให้ เครื่องปรุงมันเข้ากัน เราจะรอจนเดือด เราต้องเคี่ยวนานหน่อยนะครับเพราะเคี่ยวเพราะให้กลิ่นเหล้ามันหายไป กลิ่นเหล้าจีนที่เราใส่ แล้วก็โรยด้วยน้ำซอสที่เรา ทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวนี่เพิ่มความหอม ทำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้